นกสวัสดีทุกคนค่ะ นกได้ดอกสโหนมา จะเจียวใส่ไข่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เอาสโหนไปลวกก่อนค่ะ ดอกสโหน เจียวใส่ไข่แล้วก็นึ่งใส่ปลา ใส่หัวหอมลงไป ใส่ไข่สามฟอง ใส่ไข่สองฟอง ใส่รสดี หยอดซอสนิดหน่อย ผสมคนเข้ากันค่ะ ตีไข่ให้แตก แล้วก็นำไปทอดค่ะ นกใส่ไข่ลงไปอีกลูก ไข่สามฟอง เป็นใส่ไข่สามฟอง สโหนลวกก็ได้ไม่ลวกก็ได้ค่ะ บางคนก็ไม่ลวกนะคะ นำไปทอดค่ะ ผสมให้เข้ากันแล้วนำไปทอดค่ะ น้ำมันร้อนเอาไข่ลงค่ะ ไข่เจียวดอกโสนค่ะ ฟูสวยแล้วค่ะ ไข่เจียวดอกโสน น่าทานไหมคะ ฟูแล้วจ้า น่ากินบ่พี่น้อง ตักยาก หอมไข่ฟุ้งเลย น่าทานมากเลย แทนแทน ไข่เจียวดอกโสนเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ อร่อยอร่อย ชิมดูแล้วอร่อยอร่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดซับให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไข่เจียวดอกโสน เมนูอร่อยอีกเมนูค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น่ากินจังเลย